คุณเคยมีไอเดียการเทรดที่ดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยม แต่พอเอาไปใช้จริงกลับล้มเหลวไหมครับ หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางกลยุทธ์ถึงทำงานได้ดีในอดีต แต่ไม่สามารถใช้งานได้ในอนาคต ถ้าคุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI Trade Talk ช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการเทรดแบบอัลกอริทึมิก และการพัฒนาตัวเองในฐานะเทรดเดอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงการพัฒนากลยุทธ์การเทรด หรือก็คือกระบวนการเปลี่ยนไอเดียให้เป็นระบบการเทรดที่ใช้งานได้จริง เนื้อหาในวันนี้อ้างอิงจากหนังสือ Building Winning Algorithmic Trading System โดย Kevin J. Davey หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยเคล็ดลับและขั้นตอนที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในตลาดครับ การพัฒนากลยุทธ์การเทรดที่ดีต้องเริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น คุณต้องการกำไรเฉลี่ยปีละ 10%คุณยอมรับ Maximum Drawdown ได้ไม่เกิน 15%และคุณต้องการถือสถานะเฉลี่ย 3-5 วัน เป็นต้น การตั้งเป้าหมายแบบนี้ช่วยให้คุณกำหนดกรอบและแนวทางของระบบได้ เช่น ถ้าคุณเป็น Day Trader คุณอาจตั้งเป้าหมายกำไรวันละ 0.5%พร้อม win rate ที่สูงกว่า 50%เมื่อเป้าหมายชัดเจนแล้ว ก็มาสู่ขั้นตอนของการพัฒนากลยุทธ์ Strategy Development 1. เริ่มจากหาแนวคิด เช่น การตามแนวโน้ม Trend Following ซื้อเมื่อราคาอยู่ในขาขึ้น ขายเมื่อราคากลับสู่ขาลง การหาจุดกลับตัว Mean Reversion ซื้อเมื่อราคาต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และขายเมื่อราคากลับสู่ระดับปกติ 2. เลือกเครื่องมือสนับสนุน เช่น ใช้เส้นค่าเฉลี่ย Moving Average สำหรับ Trend Following ใช้ RSI หรือ Bollinger สำหรับ Mean Reversion 3. ทดสอบไอเดียเบื้องต้น ใช้ข้อมูลย้อนหลังดูว่าแนวคิดนี้ทำกำไรได้หรือไม่ และช่วยลดความเสี่ยงได้จริงหรือเปล่า Kevin J. Davey กล่าวในหนังสือว่า กระบวนการพัฒนาไอเดียต้องมีพื้นฐานที่ชัดเจนและวัดผลได้ เพื่อให้มั่นใจว่ากลยุทธ์ที่คุณสร้างขึ้นสามารถใช้งานได้จริง การวิเคราะห์ข้อมูลที่แม่นยำคือหัวใจสำคัญของการพัฒนากลยุทธ์ เทรดเดอร์หลายคนล้มเหลว เพราะขาดขั้นตอนนี้ 1. การเลือกข้อมูล หรือ Data Selection เป็นการเลือกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ที่คุณต้องการเทรด เช่น คู่เงินใน Forex หุ้น หรือสินค้าโภคภัณฑ์ 2. การทำความสะอาดข้อมูล หรือ Data Cleaning เป็นการกำจัดข้อมูลที่ผิดปกติ เช่น การแก้ไขข้อมูลที่มีแกปผิดปกติ เพื่อให้ข้อมูลที่จะทำการทดสอบพร้อมใช้งาน 3. การแบ่งข้อมูล หรือ Data Segmentation เป็นการแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ชุด ได้แก่ Training Data ใช้สำหรับพัฒนากลยุทธ์ และ Testing Data ใช้สำหรับทดสอบความแม่นยำ วิธีนี้สามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการ Overfitting ได้ ตัวชี้วัดสำคัญที่ควรพิจารณา Key Metric 1. สัดส่วนผลตอบแทนต่อความเสี่ยง หรือ Sharpe Ratio เป็นการวัดผลตอบแทนต่อความเสี่ยง โดยใช้สูตรที่เปรียบเทียบผลตอบแทนเฉลี่ยกับความผันผวน 2. อัตราส่วนกำไร หรือ Profit Factor เป็นค่ากำไรเฉลี่ยที่ระบบสร้างได้ เทียบกับการขาดทุนเฉลี่ย 3. การขาดทุนสูงสุด หรือ Maximum Drawdown เป็นการดูว่าระบบของคุณเคยขาดทุนหนักที่สุดเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา Kevin J. Davey กล่าวในหนังสือว่า การเลือกและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างถูกต้อง ช่วยให้ระบบการเทรดมีความแม่นยำมากขึ้น และสามารถปรับตัวกับตลาดที่เปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น เมื่อคุณมีกลยุทธ์ที่พัฒนาแล้ว ขั้นตอนสำคัญถัดไปคือการทดสอบระบบ หรือ System Testing 1. Walk Forward Testing เป็นการแบ่งข้อมูลย้อนหลังออกเป็นช่วงเวลา เพื่อดูว่าระบบสามารถทำงานได้ในตลาดที่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตัวอย่าง หากมีข้อมูลย้อนหลัง 10 ปี ปีที่ 1-2 ใช้เป็น Training Data ปีที่ 3-4 ใช้เป็น Out of Sample Testing ทำซ้ำจนครบ 10 ปี 2. Monte Carlo Analysis เป็นการจำลองสถานการณ์การเทรดจริง โดยสุ่มลำดับผลลัพธ์ซ้ำๆ ตัวอย่าง หากมีผลลัพธ์การเทรด 100 ครั้ง สามารถสุ่มลำดับใหม่ 1,000 ครั้ง เพื่อประเมิน worst case scenario ช่วยให้คุณเห็นความเสี่ยงในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด Kevin J. Davey กล่าวในหนังสือว่า การทดสอบเหล่านี้ช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่ากลยุทธ์จะสามารถใช้งานได้ในตลาดจริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และนี่คือทั้งหมดสำหรับ EP 3 ครับ หวังว่าคุณจะได้แนวทางในการพัฒนากลยุทธ์ที่ชัดเจน และสามารถนำไปใช้งานได้จริง อย่าลืมนะครับ กลยุทธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการคิด วิเคราะห์ และการทดสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตอนถัดไปสำหรับ EP 4 เราจะพูดถึงการจัดการความเสี่ยงและการเงิน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่รอดในตลาด ขอบคุณที่รับฟัง AI Trade Talk อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดี และแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ